วัสดีครับวันนี้นะครับจะมาพูดถึงความสำเร็จในชีวิตผมนะครับที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากตอนเด็กๆผมนะครับเกิดมาในครอบครัวที่ฐานะไม่ได้ดีอะไรมากต้องแบบช่วยพ่อแม่ทำงานหนักแล้วตอนช่วงสมัยเรียนนะครับผมต้องใช้เงินเยอะแต่พ่อแม่ให้มาประมาณนึงผมไม่อยากไปขอเงินพ่อแม่เยอะให้เขาแบบหนักใจในตัวผมผมก็เลยใช้วิธีไปหยิบเงินเขาโดยที่ไม่ให้เขารู้พอเขาไม่รู้อ่ะเขาก็จะได้แบบเฮ้ยลูกมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเงี้ยผมก็เลยใช้วิธีหยิบมาแบบที่เขาไม่รู้เอา
อันนั้นเขาเรียกขโมย
เอาเหรอ ผมก็เลยจะมาโชว์ความสำเร็จของผมกว่าผมจะเก็บเงินมาได้
คันนี้เหรอ
ฮะ
คันนี้เหรอ
เปล่าไม่ใช่ผมมาอยู่ ECUSHOP แล้วผมก็ทำงานเก็บเงินมานะครับจนมาซื้อ STABIRACING
อ้าว
ครับ
นึกว่าซื้อแลมโบ
ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ
บ้าสองพันสี่ร้อยห้าสิบ
เอาเหรอ สองพันสี่ร้อยห้าสิบหรอทำงานเหนื่อยอดหลับอดนอนเก็บ
ไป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 ใส่ด้วยไป ไปใส่เถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ STABIRACING กันเลยครับจะบอกก่อนว่า STABIRACING คืออุปกรณ์ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายไฟให้แบตเตอรี่คือมันสามารถเพิ่มค่า ซี ซี เอ ให้กับแบตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็มี Mobile Application ครับนี่นะครับคือมันสามารถดูได้ว่าโวลต์แบตเตอรี่เนี่ยเยอะหรือน้อยนะครับไดชาร์จทำงานปกติไหมไดสตาร์ททำงานปกติไหมมีแอปพลิเคชันแจ้งเตือนนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งใน Lamborghini คันนี้กันเลยครับผม
ไป
นี่มึงทำงานหนักเพื่อ STABIRACING ของมึงเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจมานั่งดูว่าแบตมันเสียตอนไหนไดชาร์จเสียตอนไหน
โอ้เครื่องคงเครื่อง
หรือว่า
ขายของเก่ง
เคนี่ไม่อยากได้
หรือแบตมันเสียตอนไหนอะ
ขายของเก่งไอ้นี่
เฮ้ยแต่ STABIRACING นี่ใส่กับเครื่องเคได้เลยนะมันกินแบตปะ
ใช่มันจะทำให้สตาร์ทง่ายขึ้นเพราะมันเพิ่มค่า
เย็ดดอก
ซี ซี เอ
ขายของเก่ง
คือผมเป็นคนขี้เกียจไงแล้วแบบบางทีผมก็ก็ขี้เกียจนั่งเช็คแบตอะเอาเปิดมือถือเช็คเอาเลย เวลาถ้าเกิดแบตมีปัญหาก็ให้แอปมันแจ้งเตือนเรา
มันอย่างนั้นเลยเหรอวะ มันอย่างนั้นเลยเหรอวะ
ทำงานเก็บเงินสักปีหนึ่งให้ได้เงินแค่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
กู้แบงค์ได้ไหมอะสองพันสี่อะ
ถูกขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วทำได้ขนาดนี้ยังไม่เห็นนะใคร STABIRACING มีแอปพลิเคชันให้ดู
ทีนี้มีที่เราที่เดียวที่เดียวเท่านั้น
แต่ตอนเนี้ย แบตลัมโบเนี่ยเห็นแล้วว่ามันอยู่ข้างใน
เห็นแล้วเหรอ
เออ แล้วมันก็น่าจะมีผลกับเงินเดือนอะถ้าเกิดว่าเรือรถเนี่ยแล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นอะ
มีอะไรก็บอกพี่โอ๊ตดิ พี่โอ๊ตแก่ครับ
นี่น่าจะเป็นรถรุ่นที่ติดตั้ง STABIRACING ยากที่สุดแล้วรุ่นอื่นง่ายเลยเปิดฝาเปิดฝากระโปรงมาปุ๊บเจอแบตใส่ได้เลยแต่รุ่นนี้ต้องถอดลง
แล้วเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไปหาตรงไหนบ้าง
นู่นเปิดฝาท้ายโอ้ก็จะเจออ่ะโอเคอันนี้เราทดสอบการติดตั้งจากรถรุ่นที่ยากที่สุด
อ้าวไอ้นี่
นี่คืออะไร
จะให้พี่วินัยติดตั้งให้ดูครับเพราะว่าผมไม่อยากรับผิดชอบ
มึงโยนให้กูงี้เลยเหรอ
เดี๋ยววัดค่า ซี ซี เอ รถเดิมก่อนดิ
โอเควัดค่าซีแล้วเริ่มก่อนเปิดไฟได้ยังไงวะเนี่ยลัมโบนะ
อ๋อเลยอะ
พูดถึงสรรพคุณไปแล้วก็มาดูพิมพ์นิยมกันต่อนะครับโอ้โหทำไมมันเรียบอย่างนี้เอาไม่ใช่ผิดฝั่งนี่ครับ STABIRACING ครับ พิมพ์ชัดพิมพ์ลึกนะครับ แต่ว่าเป็นยังเป็นปีใหม่อยู่ปียังไม่ลึกมาก
นี่ ที่แตกต่างก็คือเนี่ยครับเรามีฟิว
อ่าฟิวอันนี้คือถ้าเกิดว่ามันเกิดการลัดวงจรครับฟิวขาดมันจะตัดการทำงานเลย คือสามารถเช็คได้ว่าตอนนี้ STABIRACING มันยังทำงานอยู่หรือเปล่า มีไฟสถานะโชว์แจ้งเตือนนะครับว่านี้
แล้วก็ดูได้ที่แอปด้วยเนาะ
ใช่ครับดูที่แอปได้แล้วก็ตรวจสอบได้ว่าฟิวขาดหรือเปล่า ก็ถือว่าใส่ใจมาเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้คือประกันสินค้าครับรับประกันหนึ่งปีนะครับผม
อืม
แล้วก็ตัววัสดุที่หุ้ม body ที่หุ้มเนี่ยก็คือเป็น sheet metal อย่างดีกันน้ำได้เลยนะครับก็
กันทุกอย่าง
ใช่กันน้ำได้ ง่ายครับ ติดตั้งง่ายด้วยเดี๋ยวให้พี่วินัยติดตั้งให้ดูครับ
ยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะกัน
เราเซตค่า
เอเนาะ
ซี ซี เอ ของแบตเตอรี่ลูกนี้กัน เมื่อกี้เบสเช็คแล้วมันเท่าไหร่นะ
ใช่เลย
หกร้อยสี่สิบ ซี ซี เอ
สี่สิบ ซี ซี เอ
อ่ะ ใช่เลย
ครับ test ครับผม ห้าร้อยเก้าสิบสาม แอมป์
อ่าโอเค
โอเคครับ หลังจากเรารู้ค่า ซี ซี เอ ของรถเดิม Standard ไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ใส่เจ้าตัว STABIRACING ไปเลยครับ ก็คือเอาสีแดงเข้าขั้วบวก เอาสีดำเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ทีนี้เราใส่ STABIRACING ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากติดตั้งเจ้าตัว STABIRACING ไปแล้วนะครับ ค่า ซี ซี เอ จะเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับผม
ใส่ไปแล้วจากเท่าไหร่นะเมื่อกี้
สามร้อยกว่าวะ
สามร้อยกว่า นี่เป็นหกร้อยยี่สิบ
เท่าหนึ่ง
เท่าหนึ่งเลย
ไหมลองสตาร์ทไหม
ลองเนี่ยอ่ะ
ลองดิ
ลองสตาร์ทไหมสตาร์ทในออฟฟิศเลยไหม
ลอง ลองเลยลองเลยลองกันสองคนอ่ะ
เนี่ยไม่อยู่ทำอะไรก็ได้
อืม เสียงอย่างแน่น
เมื่อกี้ชึ่งเดียวติดเลย
อืม
ปกปกติคันนี้มันต้องขึ้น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 เลยก็ติด
โอเคชัดเจนเลยครับ เมื่อสักครู่นะครับ เราใช้เครื่องวัด ซี ซี เอ เนี่ยวัดแล้วนะครับ ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือได้ค่า ซี ซี เอ มาที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ที่เครื่องก็ยังบอกว่าแบตเตอรี่เนี่ยดีนะครับ แต่ว่าต้องทำการ recharge เพิ่มนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่เห็นในมอนิเตอร์ของเครื่องนั้นเลย เดี๋ยวขึ้น insert ให้นะครับ
อ่า
แล้วก็มาดูครับที่ตัวอ่า STABIRACING เนี่ยเขาก็ขึ้นเหมือนกันครับ เป็นสีเหลือง สีเหลืองก็คือหมายความว่าแบตเตอรี่เนี่ยเกือบจะไม่โอเคแล้ว ก็คือแบบต้องสตาร์ทรถใช้งานบ่อยๆเพราะคันนี้มันใช้งานน้อยมากนะครับ ก็
อย่างที่บอกไว้ตอนแรกไงจอด
ตรงกันกับเครื่องมือวัดที่เราใช้ชัวร์นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เลยใช้งานง่ายด้วย ไม่ต้องไป setting เหมือนเมื่อกี้เนี่ยวุ่นวายที่พวกผมใช้กัน อันนี้ใช้แค่แอปแจ้งเลยว่าเนี่ยก็คือถ้าขึ้นเป็นสีเหลืองเนี่ยรถควรจะใช้บ่อยกว่านี้ ก็คือต้องต้องชาร์จแบตคือแบตยังดีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องชาร์จเนาะเพื่อแบบสตาร์ทเพื่อชาร์จอ่ะแล้วก็อันนี้นะครับ Engine Start ก็คือตอนช่วงสตาร์ทเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยยังทำงานได้ดีอยู่ไหมจ่ายไฟได้ดีอยู่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเราใส่เข้าไปแล้วมันก็สตาร์ทโอเคแล้วนะครับขึ้นเป็นสีเขียว
ใช่
อันนี้คือตอนจังหวะที่รถสตาร์ทติดแล้วนะครับมันสามารถชาร์จไฟได้ดีหรือไม่ ตอนนี้ขึ้นเป็นสีเขียวคือไดชาร์จอ่ะไดชาร์จยังไม่มีปัญหานะครับผมเนี่ยแจ้งเตือนได้เลย
ก็คือ ชาร์จได้ดีอยู่ใช่
ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเราใช้รถไปขับรถไปอยู่ดีแบตหมดไดชาร์จไม่ชาร์จเนี่ยเขาจะขึ้นแจ้งเตือนในแอปก่อนเป็นสีเหลืองก่อนนะครับทำให้เรารู้ตัวนะครับว่าไดชาร์จเนี่ยกำลังจะมีปัญหาแล้วนะครับโอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับมารยาทดีอะ ครับผมสำหรับคนที่สนใจสั่งซื้อเจ้าตัว STABIRACING นะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลยครับผม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ หก นะครับ หรือจะสั่งซื้อผ่าน ไลน์ และ Facebook ของผมนะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมมีตัวตนจริงนะครับ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม เวลามีปัญหาหรือเกิดข้อสงสัยเนี่ย ก็ทักหาผมโดยตรงได้เลยนะครับ ที่สำคัญคือซื้อที่ผมสามารถเคลมที่ผมได้เลยนะครับ ทุกท่านไม่ต้องกลัวนะครับว่าถ้าเกิดซื้อเจ้าตัว STABIRACING ไปแล้วเนี่ยจะติดตั้งไม่ได้ จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ได้ จะใช้งานผ่านมือถือไม่เป็นนะครับ เรามี คิว อาร์ Code ให้สแกนดูคลิปวิดีโอสอนทุกขั้นตอนอย่างละเอียดให้เรียบร้อยเลยครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับผม